ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น room ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะครับผม ROV ก็มีเขาเรียกว่ากล่องกิจกรรมใหม่นะครับผมจริงๆก็น่าจะมานานแล้วแหละนะผมเพิ่งจะมาเห็นนั่นเองนะครับผมนะก็นี่ครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วฮะวันนี้วันที่สิบสี่นะครับผมนะซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้กล่องนี้มันสุ่มได้อะไรนะครับผมนะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเป็นกล่อง Cardano Chest คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะผมอยากรู้เอางี้ดีกว่านะเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มให้ทุกคนดูนะครับผมว่าว่ามันจะเป็นอะไรนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่ได้สุ่มแล้วยังไม่รู้นะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้อะไรมันก็ไม่มีแบบเขียนบอกนะว่าได้อะไรนะเป็นแบบกล่อง mystery box เฉยๆนะครับผม mystery box คืออะไรวะ ช่างแม่งนะขี้เกียจหานะครับผมนะเดี๋ยวเราจะสุ่มเดี๋ยวเราก็รู้อยู่ดีนะครับผมนะซึ่งอ่ามันจะมีกล่องราคา สองพัน กับราคา หนึ่งพัน นะครับผมนะกล่องโกกับกล่อง silver นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสุ่มให้หมดเลยนะครับผมนะฮะก็ได้หมดไปประมาณ สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะ หกพัน บาทนะครับผมนะก็มีสอง ไอ ดี นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดู ไอ ดี ของผมก่อนดีกว่านะครับผมนะว่ามันจะได้อะไรนะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันผมซื้อมาสักกล่องหนึ่งก่อนกันแล้วกันมา คืออะไรวะ เอ้า หายมันต้องไปเปิดเองเหรอ เอาเอาเอามั่วเลยเฮียเอามั่วเลย อ่าเพิ่งรับมาเร็วๆนี้ เอ้าหาย เฮ้ยผมกดเปิดแล้วมันคืออะไรวะอ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่เชียร์กู <laughs> หาไม่เจอโอเคเดี๋ยวเราลองเปิดดีกว่าว่ามันคืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ กดป้าบเขาให้อ้าว เฮ้ย คืออะไรวะ เอาแย่แล้วกูไม่รู้เรื่องแล้วกูกดมั่วไงแล้วมันคือมันคืออะไรไม่รู้เชี่ยเอ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตหาข้อมูลแป๊บนึง อ๋อมันเอามาเล่นกิจกรรมนี้ทุกคนเชี่ยกูก็ว่าอยู่อะไรวะ <laughs> ซึ่งเราอ๋อสามารถสุ่มได้หนึ่งครั้งเหรอการันตีกว่าสิบครั้งเท่านั้นโอ้ยมี skin เหรอเชี่ยมาดิ ไอ้ผมแม่งมีดวงอะไรเรื่องพวกนี้ว่ะผมมั่นใจ <laughs> ไอ้โคตรเหี้ยเลยกูเมื่อวานยังเกลืออยู่เลยโอเคเดี๋ยวผมจะไปซื้อให้หมดเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้อะไรนั่นเองนะครับผมนะฮะ เอ่อ item เชี่ยถ้าผมได้มาผมผมอยากรู้ว่าคือถ้าผมได้สักคลิปหนึ่งนี่มันมัน มันจะเป็นอะไรที่แบบพลิกผันวงการช่องผมมากเลยนะแบบว่าไม่เคยสุ่มมาเลยที่แบบ ถ้าเกิดไอ้ได้ก่อนกำหนดอ่ะก่อนคือช่องผมมักจะได้แบบว่าการันตีเท่านั้นนะครับผมไม่เคยแบบว่าจะสุ่มได้กลางกันหรือว่าอะไรเลยนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันกดตรงนี้เลยปะ อุ้ยไม่ใช่ อ่าเรามาตรงนี้นะครับผมตรงนี้ป่ะแล้วก็มันจะมีนี่ mystery box ตรงนี้นะครับผมเนี่ยแล้วกดเข้าไปเลย โอเคเดี๋ยวลองดูดีกว่าฮะว่าผมจะ ดวงดีขนาดไหนกันเชียวนะครับผมนะซึ่ง ข้างในมันมีอะไรบ้าง ผมอยากรู้ว่ากล่องโกหูมี skin เยอะเนี่ยทำเล่นไป เชี่ยแล้วเราจะได้หรือเปล่านั่นคือคำถามนะฮะเรากดเปิดเลยไม่พูดนำทำเพลงนะไม่ต้องถามอีก เฮ้ย เอ้าเฮียมีแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไอ้แม่งหลอกกู เฮ้ยเฮ้ยมันโอกาสมันได้ skin ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เอาอีกรอบมาเอา ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง <laughs> ไอ้มันเป็นดีถ้ามันมาเป็นตัวที่มีแล้วหมดเลยอะไอ้ขี้โม้ปะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห โอเคเดี๋ยวลองลองอันนี้ดีกว่า silver มา โอ้มีแล้ว คือมัน โอ้มีแล้วมีอ๋อ อ๋อมีหมดเลย คือผมมีคูปองอีกสิบเก้าเอ้ยผมมีคูปองอีกยี่สิบนะครับผมผมจะลองสุ่มเลยแล้วกันมา อ้าว คือมันสุ่มทุกตัวเลยหรือไงวะผมไม่เข้าใจ คือมันสุ่มทุกตัวเลยเหรอโอ้ เชี่ยมันคือแบบอ๋อผมว่าไอดีใหม่อะไอดีใหม่แม่ง ไอดีใหม่แม่งต้องเล่นวะสำหรับกิจกรรมนี้ โอ้โหไอไอตัวที่ไม่มีแม่งก็ไม่เอามาให้กู โอ้โหแต่โอ้มันสุ่มแม่งหมดเลยทุกคนเชี่ยคือเอาง่ายมันสุ่มทุกอย่างที่มีใน ROV เลยฮะกิจกรรมนี้ และเหรียญที่ผมได้เมื่อกี้ผมทำอะไรได้อะ นี่ทำอะไรได้อะสุ่มครบถามแล้วครบสุ่มได้ทันทีอ๋อ อะไรไอเหรียญเมื่อกี้อ่ะนี่นี่นี่ โอ้โหเหรียญสามารถที่จะไปแลกได้มันก็เหมือนมีการันตีแหละผมว่านะครับผมนะ โอ้โห แปดเหรียญยี่สิบเหรียญโอเค <laughs> เกลือนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองอีก ไอ ดี หนึ่งก็แล้วกันนะครับผมนะดูว่ามันจะได้อะไรหรือเปล่าให้เฮียกูเกลืออีกอะ แม่งด้วยความที่ ไอ ดี ผมมันมีตัวเยอะนะฮะ skin ก็ skin ก็ปานกลางนะครับไม่ได้เยอะมากมันก็แบบเออนั่นแหละโอเคโอเคเดี๋ยวไปดูอีก ไอ ดี หนึ่งดีกว่า โอเคนะครับผมนี่ก็อยู่ ไอ ดี เพื่อนผมนั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวลองดูดีกว่านะซึ่งดวงใน ไอ ดี ตัวเองไม่มีนะครับผมนะแต่ดวงใน ไอ ดี เพื่อนผมอาจจะมีก็ได้นะเดี๋ยวดูก่อนว่ามี skin เท่าไหร่โอ้โห skin แม่งร้อยเจ็ดสิบสามก็ถือว่าเยอะอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราลองดูดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเนาะ โอเคฮะ เอ้าหาย อ๋อเฮ้ย เชี่ยกล่องเชี่ยอะไรเนี่ยมันมีด้วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวสุ่มเดี๋ยวสุ่มเฮียไม่สุ่มไปดีกูอ้าวแล้วทำไมเพื่อนผมมันไม่มีไอ้ ไอ้กล่องนั้นวะ ไอ้กล่อง เออทำไมเพื่อนผมไม่มีอ่ะ เอาเฮียงงเลยเฮีย เอา ไม่เป็นไรครับผมนะถึงไม่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสุ่มไปที่ดู ไอดีเพื่อนโกเป็นไงอะเกียสิบกล่องอ่ะเปิดหมดแม่งเลยเชี่ยคิดว่าได้ไหมทุกคนเดี๋ยวดูก่อนเพื่อนผมมันน่าจะมีทุกตัวแล้วป่ะผมผมขอไล่ดูก่อนนะเออเดี๋ยวแม่งเกลือ เพื่อนมีโอเมียเอเลนดอร์ทูเลนยีน่าเพนอาตาวีโรเซเลกาอาญา ยูยี่น่าจะมีครบหมดแล้วไอดีนี้ อุ้ย เออมีครบหมดเลย เอ้า เพื่อนผมมันซื้อทิ้งไว้แล้วเหรอเออเพื่อนผมมันซื้อทิ้งไว้แล้ววะทุกคน เชียร์ไปซื้อตอนไหนวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราสุ่มมันดีกว่านะครับผมนะเผื่อไอดีเพื่อนผมได้ มันซื้อมันซื้อตอนไหนมันซื้อแล้วก็ไม่สุ่มแสดงมันซื้อมาแล้วก็มันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันซื้อเก็บไว้แน่เลย เปิดโอ้โหฟอเรนติโน เชี่ย ดวงกูไม่เคยจะดีกับเขาอ่ะให้แม่งเอ้ยขอเถอะปรับเขาให้ไงไม่ต้องพูดมากโอ้โห เที่ยวแต่แม่งมีแล้วไอ้สัตว์เลย ทีนี้ เกลือ ดูทรงแล้วเกลือเกลือยับ มาซิลเวอร์ โอ้เกลือ โอ้เกลือ เชี่ย <laughs> เกลือเกลือหมดโอเคเดี๋ยวผมขอเช็คไอดีเพื่อนผมแป๊บนึงว่ามันมีไอฮีโร่ตามที่มันบอกหรือเปล่ามัน โอ้เสียดายฮะเพื่อนผมมันมีครบหมดทุกตัวแล้วอะทำไงดีทุกคน เออแต่ถ้าจะสุ่มไปมันก็เสียดายนะ จะสุ่มทำไมก่อนพวกนี้ดีกว่า เมื่อกี้อ่าเมื่อกี้ ไอ จีเมลเด้งขึ้นไอ้แต่มันมีหมดแล้วแต่ผมอยากลองสุ่มมาไอ้เชี่ยมันรีบมีทำไมวะ ตูเลนเรนดอตูเลนผมไม่เคยเห็นมันเล่นเลยเดี๋ยวลองดูจีน่าจีน่าเคยเห็นมันเล่นอยู่ เจซาต้าเคยเห็นมันเล่นยูยี่ อาญายูยี่วีโรมันมีครบทุกตัวแล้วอะ ลองดูดิ เออร้อยสิบสี่ตัวครบทุกตัวเลยทุกคน โอเคถ้าแบบ ถ้าซื้อมันมันจะด่าผมไหมวะ ซื้อทำไมอ่ะ ไอ้มันมีครบทุกตัวแล้วโอเคว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็ กิจกรรมนี้แม่งเกลือนะครับผมนะมันเหมาะสำหรับ ไอ ดี ใหม่มากกว่านะผมว่าเออ โอเคว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมบาย